สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแต๋น ชาแนล นะคะทุกคน แล้วก็ฝากไทเกอร์โอม อ่ะ กล่องตก <laughs> กล่องสุด ฝากไทเกอร์โอม แล้วก็มนโอม ชาแนล ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านวันนี้ก็ พูดคุยกันนะ รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันมีคอมเมนต์นึงอยู่ อ่ะ ได้คอมเมนต์มาแล้ว ตอนแรกจำไม่ได้ มันจะมีของ อ่า แบดบอย เขาเขียนเขาเขียนเป็นแบดบอยนะ โปรไฟล์เขา เอ่อ คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ ก็น่าจะดูไลฟ์ป้าหรือคลิปป้านี่แหละ แล้วทำไมเห็นแบบ เออ เห็นเราแบบ เฮ้ย หัวเราะนะ อะไรอย่างเงี้ย อี ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำไม เออ มีความทุกข์แล้วทำไมเสแสร้งหัวเราะอะไร ทั้งที่เจอเรื่องแบบนี้มันต้องมีความทุกข์สิ มันจะหัวเราะแบบมีความสุขหรืออะไรพวกนี้ได้ไง เหมือนกับว่ามันเสแสร้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ความหมายเขาก็คือบอกว่าคุณจะมีความสุขได้อย่างไร เมื่อรู้ว่าสามีของคุณถูกกล่าวหา ทุดๆๆนะทุกคน เนี่ยก็เลยเอาคอมเมนต์นี้มาคุยกันในไลฟ์เนี้ย ในคลิปเนี้ยก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ก่อนจะออกจากบ้าน เขาก็คิดว่าถ้าเขาถ้าเขามาดูไลฟ์คลิปในคลิปเนี้ยที่เขามาเม้นก็แสดงว่าเขาคงดูเราอยู่ เขาคงดูเราอยู่ ก็เดี๋ยวไอ้ เอาเมนนี้ขึ้นหน้าปกเดี๋ยว อ่ะ มีคนมาหรือเปล่า ล็อกกี้เห่า อ่ะทุกคน ก็ คนเราเนี่ยนะ มันมีหมดแหละ ทุกคนมีเรื่องราวหมด มีความสุขความทุกข์มีปัญหา เชื่อว่าทุกคนมีหมด แต่เวลาที่แบบแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันไม่มีใครหรอกที่จะบอกว่าที่จะแบบ อมแบบทุกข์แบบฉันไม่ต้องทำอะไรแหละฉันต้องนั่งฉันต้อง ต้องนั่ง เออนั่งอมทุกข์นั่งคิดนั่งอะไรอยู่นั่งแบบ ไม่ทำอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไร ไม่สบายใจฉันก็ไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย เออนั่นคือคนแบบนั้นเนี่ย คือคนที่เจอปัญหาเจอเรื่องราวแล้ว เขาเรียกว่า คนสิ้นคิด คนเราเนี่ยมันต้องแยกออก สมมติว่าไม่ต้องสมมุติแหละนะอย่างป้าเนี่ยอย่างป้าเนี่ย ครอบครัวเราเจอปัญหาตรงนี้ เรื่องคดีเราแยกออกค่ะส่วนคดีเราก็สู้ไปเราก็ต่อสู้ไปผลจะออกมายังไงเราก็รอฟังรอคือรอตรงนั้นไป อันนั้นคือส่วนของของคดีนะเราต้องแยกออก ส่วนของการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัวเพื่อที่จะ พาครอบครัวเดินต่อไปข้างหน้าเราก็ต้องแยกออก เราก็ต้องแยกออก ถามว่าคนเรามีความทุกข์ไหมมี มีทุกคน แต่เชื่อได้เลยว่าแม้แต่คนที่เม้นเองเนี่ย ก็ไม่เอาความไม่สบายใจมาไว้กับตัวเองทั้งวี่ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมีวันที่คุณยิ้ม มีวันที่คุณ ปลดปล่อยออกไป มีวันที่คุณต้องมาคิด มันต้องมีช่วงเวลาอย่างนั้นทุกคน ป้าก็เหมือนกัน ป้าก็เหมือนกัน ครอบครัวป้าก็เหมือนกัน นะ ช่วงเวลา ที่เราจะแบบ เพิ่มความสดใสกับชีวิต เพิ่มกำลังใจ หากำลังใจ เอ่อ มีพลังใจขึ้นมาเนี่ย มันต้องทำยังไง ที่สำคัญก็คือการหาพลังใจ พลังกาย พลังแบบเพิ่มให้กับตัวเองเนี่ย ไม่มีทางที่จะแบบนั่งแล้วกุมขมับ นั่งแล้วแบบ อืม อย่างงี้ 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 มันไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะถ้าทำอย่างนั้นปั๊บ ชีวิตเราไม่เดินต่อแน่นอน เราจะนั่งอยู่ในขุมขยะ สกปรกเน่ารกอยู่ตรงนั้น จริงไหมคะทุกคน เราต้องมี ทำยังไงถึงจะแบบ ทำให้เรามีพลังลุกขึ้น มีแรง เออ เราต้องนึกถึงอะ นึกถึงคนที่แบบ เออ หัวจิตหัวใจเราอะไรอย่างเงี้ย อย่างคนในครอบครัวเราก็นึกถึงคนที่แบบ เรารักเราห่วงใย ทำยังไงล่ะ เขาถึงจะแบบ ไม่ต้องมาตกในสภาพเหมือนเรา ไม่ต้องมาแบบอะไรพวกเนี้ย คือเราต้องคิดไปทางที่แบบมันไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่คิดในทางที่มันอยู่กับที่ การที่เรา โดยเฉพาะช่วงทุกวันเนี่ย ถ้าอยู่เราอยู่หน้ากล้องอยู่แบบออนไลน์ใช่ไหม เราขายของออนไลน์ เราทำคลิปกับ เอฟ ซี อย่างเงี้ย เฮ้ย เราจะมา อะไรคะ เอฟ ซี เป็นยังไงคะวันนี้ วันนี้ มีอะไรบ้าง เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เฮ้ย อยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ มันกับบอแมน อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้รู้ไว้นะคะว่าถึงเราจะแบบมีปัญหา เราก็มีความสุขได้ นะ เรา ปรับชีวิตให้เข้ากับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มองหาความสว่าง ที่จะ พาเราไปหาที่ไปถึงที่ที่มันแบบ มีรู้สึกว่า ได้พลังกลับคืนมา เราต้องหาของเราเอง เราต้องหาของเราเอง ก็ฝากด้วยสำหรับแบดบอย แต่ทีนี้เขาก็ถามมาดีแหละ เออ ทำไมเราคุณสบายใจจังเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย สามีโดนกล่าวหาแบบนี้ทำไมถึงได้สบายใจแบบนี้ นี่ความสบายใจเนี่ย มันไม่ได้แบบ มันเป็นช่วงเวลา อืม การหาความสุขให้กับตัวเองเนี่ย มันคือการที่เราดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจ ดูแลคนรอบข้าง ดูแลคนในครอบครัว อยู่ที่ความคิดเรา อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ใจเรา เพราะฉะนั้นในการปลดปล่อย พระท่านจะสอน อุ้ย พระจะสอน พระ อืม พระดีก็สอนดี เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ไม่งั้นพระดีๆท่านจะสอนเหรอ นะทุกคน ว่าการปล่อยวาง มันทำให้เราโล่ง เราเบา เราโปร่ง พอโล่งเบาโปร่งแล้วเนี่ย สติปัญญา มันจะเกิด มันจะมา พระดีๆท่านสอนแบบนี้ทุกคน อืม เขาถึงบอกอีกว่า ให้เราจะทำอะไรก็คือ ถ้าจำก็จำส่วนดีๆเอาไว้เพื่อพัฒนาชีวิตของเราในวันให้ไปวันข้างหน้า ส่วนที่ไม่ดีเราก็จำได้ แต่เราเราจำให้เป็นบทเรียน ให้เป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตของเรา ตัวอย่างในความผิดพลาด นี่คือไอ้ไอ้ส่วนที่มันไม่ดี แล้วก็นำมาแก้ไขเพื่อพัฒนาวันต่อไปของชีวิตของเรา ส่วนในมุมที่ดี มันดีอยู่แล้ว มันได้พลังเพิ่มเข้ามาอยู่แล้ว เราก็เติมจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จากปัญหาที่เราเจอ ก็ เออ พร้อมไปกับพร้อมกับพลังบวกของเรา พลังความมีสติมีปัญญา อืม ศีลปัญญาสมาธิ ศีลอาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าบางทีก็มีนินทาอยู่ <laughs> อ่า แต่ถ้าเราทำจิตใจให้สบาย มีความสุขนะ นั่นแหละคือบุญแล้ว ถ้าจิตใจเราอ่ะ มันมีความสุข มันคือบุญมันเข้ามา แล้วมันทำให้เราเย็น ทำให้เราสบายใจ ทำให้เราคิดดีทำดี มันคือความร่มเย็นเป็นสุขในใจเรา ก่อนที่คนรอบข้างจะร่มเย็นเป็นสุข ใจเราต้องร่มเย็นเป็นสุขก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาแยกให้ชัดเจน ความทุกข์กับความสุขแยกให้ชัดเจน แล้วค่อยๆแก้ทีละเปราะ ค่อยๆดูแลทีละจุดนะ ความทุกข์เราก็ต้องดูแล แต่เราจะดูแลแบบไหน ให้ความทุกข์นั้นมันค่อยๆเบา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 และบางแล้วก็หายไป ส่วนการดูแลความสุขให้มันคงอยู่ ให้มันเพิ่มน้ำหนัก ให้มันทำให้เรามีพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ย จะดีจะไม่ดี จะทุกข์จะสุข เราต้องดูแล เพราะว่ามันเป็นทุกข์เป็นสุขของตัวเราเอง ไม่ใช่ตัวใคร ถ้าเราดูแลทุกข์สุขของตัวเราได้ เราก็ค่อยไปดูแลทุกข์สุขของคนรอบข้างได้ สำหรับคอมเมนต์นี้นะ ก็พูดคุยกันหนึ่งคอมเมนต์ในตอนเช้าทุกคนก่อนออกไปทำงาน สำหรับคลิปนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าฉันฟังไม่รู้เรื่อง บางทีก็ไร้สาระสัพเพเหระ แต่มันก็เป็นปกติของป้านะคะ ทุกคนที่แบบอาจจะหาสาระไม่ค่อยได้ <laughs> บางทีก็ติงตอง แต่เราพูดเพื่อให้ได้ แปดนาที เก้านาที สิบนาที รักทุกคนมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยากดูละครหลังข่าว ค่อยๆว่ากัน